สุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสจะปาติปโตปราชโยอุโป
คนกับช้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อีสานนะครับ หลายๆท่านนะครับที่มาวันนี้เนาะนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่มา ในครั้งนี้กันด้วยนะครับ ก็คิดว่าองค์ใหญ่ไหมครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็เป็นบริเวณที่ ขนาดที่เรายืนอยู่นะครับ ก็ รูปนะครับจะเหมือน กับ พระนะครับ เหมือน คล้ายหลวงปู่ที่นั่งหรือว่าบางครั้งนะครับ ก็เหมือน ปู่สุโธที่นั่งนะครับ ที่น้องกุมารได้พูดกล่าวบอกให้นะครับ ให้ฟังนะครับ
ขอเจ้าปู่เจ้าย่าปีศาจสุรกายณสถานที่แห่งนี้ เชิญเด้อมากินให้อิ่มให้เต็มให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา
ก็จะเป็นการ <coughs> เอาของมาถวายท่านนะครับ มีหมู เห็ดเป็ดไก่แล้วก็ ผลไม้นะครับ ที่เราได้ บนไว้นะครับ ในครั้งที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ หลายคนหลายท่านนะครับ ก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนาะก็เป็นบอกว่าเลขอันบ้างอะไรบ้างเนาะก็ยังไม่มีใครที่จะร่วมด้วยช่วยกันเท่าไหร่นะครับ เราก็ พอที่จะมีทรัพย์ ที่จะ ร่วมมาซื้อถวายท่านก็ได้แค่นี้ไปก่อนนะครับ ก็จะมี เหล้าสาโทนะครับ ใบราบอะไรอะเยอะแล้วก็จะติด ผ้านะครับ จากอังกฤษครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมเนาะนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เราไลฟ์สด ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวน้องกุมารนะครับก็คงจะ ทำพิธีนะครับ ขอตัวเลขเป็นครั้งต่อไปนะครับ ว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมอีกหนึ่งแนวทางนะครับวันนี้นะครับ
พุทธังเปิดธรรมังลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหายโสอัคคีจักขุงกิสิเปคิอัคคีจักขุคิติปิเสอัคคีจักขุคิคะคะคิอัคคีจักขุคะคะคิคิคะโคจักขุคิคิคะคะพยัคฆาจักขุกุสุสุกุ มามะมามาพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดมามะมามาลูกขออนุญาตคุณภูมิที่ภูมิทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าในวันนี้
บ่ได้ซื้อก็บ่ถือ ก็ว่าฉันตกน้ำผู้เดียวฉันก็ตกลงผู้เดียวฉันเหยียบไปแล้ว คือบ่ว่าให้ฉันอันขึ้น
ก็ จะไปขอเลขอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราก็จะติดตามนะครับ ไปให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถึงด้านตัวเลขกันแน่นอนนะครับ
พุทธังจงลงมาจุติธรรมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติ
4 2 3 4 2
สี่ เลข2เลข3เลข4 2 3 4
4 2 3เนาะเลข4นี่ชัดชัดมาก
เลข4เลข3ชัดมาก เลข2ชัดมาก
อ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ
ปุ้ยยกไป
แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ
ก็ยกไปให้
เดี๋ยวจะให้กุมารสรุปให้อีก ให้กันนะว่าจะเน้นตัวเลขไหนนะครับ ก็รีบหาซื้อรีบจับจองกันไว้ได้นะครับ คุณเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับ ก็ลอง ดูกันก่อนนะครับ นี่ครับ หลายคนนะครับก็ นี่นะครับก็มา รอ เอาเลขกันนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับก็ได้กัน พอสมควรนะครับกับเลข 64 นะครับ ก็ถ้ากลับไปกลับมานะครับ ก็ถูก 4664 นะครับ <coughs> รู้สึกว่าวันนี้ก็เดินทางเหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็ไปหลายที่นะครับวันนี้ ตอนเช้าตื่นมาขับรถมาที่ศรีขอรภูมินะครับ แล้วก็ไปต่อที่กาบเชิง พนมดงรักนะครับ แล้วก็ตีวิ่งยาวมานี่เลยครับต้องไปเข้าไปเอาชุดกับ <laughs> อุปกรณ์นะครับของ กุมารจันแดงของน้องก๊อฟที่บ้านน้องก๊อฟนะครับ ก็เข้าไปเอาชุดไปเอานี่มานะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้เอามาในวันนี้ก็คงไม่ได้ส่ง ไม่ได้เข้ามาแก้บนกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมารอสรุปกันนะครับ ถึงด้านตัวเลขว่าวันนี้ จะให้ตัวเลขอะไรกันนะครับ หนูเห็นเลขเลยคะหนู
เลข3กับเลข4ตีไม่เห็น
หนึ่งเห็น3กับ4ชัด ไหนไหนครับขอดูนะครับ ขอดูก่อนนะครับ เผื่อดูจากโทรศัพท์เห็นไม่เหมือนคนอื่น
เลข3
7 3 4 2 3 4
7 4 3 4เนาะ
7 4 3 4 7 3 4
เลข5เลข7มันตัวเดียวกันไง
เดี๋ยวมารอดูว่ากุมารจะสรุปให้ได้อะไรกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนั้นก็ยังไม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยว ให้พวกพี่ๆนะครับเขาถ่ายกันก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปนะครับ
ไหนมีแปดตรงไหน
ไม่มีแปดหรอกค่ะ
ตามสายตาก็คือเลข2เนาะเลข2เลข4 2 4เลข3
ก็ได้อีก
ครับสวัสดี
บอกดีๆพูดกันจริงๆไม่ใช่หมายถึงว่างวดนี้จะซื้อตัวเท่าไหร่ ม่านประสิทธิ์โผดสิพายแม่ ประสิทธิ์รับส่งยังไงแม่ม่านอ่ะ บ่มี
และทรงฟ้าโมทรง
สองคน
มาสิเว้นแหมเอาชั่วโมงเดียวให้มันมาล่ำชั่วโมงเดียว
ไปบนกันไว้ก่อนนะ น้องปุ้ยบนรอบที่แล้ว บนกลองยาว บนกลองยาวไม่มีตังค์นะครับ ไม่มีตังค์ไม่มีใครช่วยน้องปุ้ยเลยสงสารจัง
เอากองยาวเอากองยาว
เอากองยาวเด้อ
แล้วใครจะเป็นคนออกเงิน
บอก
ล่างถ้าบ่ได้กองยาวก็เครื่องเสียง
บอกว่ามา
ก็ออกใส่กันแหละเนาะ
แล้ววันนี้ใครออกช่วยกัน
บ่มีล่างออกผู้เดียว
อ๋อ อันนั้นไปบนอะไรไว้ก็ไม่รู้
มาเขียนหวยหน่อย
ใครฉันบอก
เดี๋ยวก่อนต้องให้คนนี้ดีกว่า เขาถึงจะซื้อเยอะตัวละ20 บาท ไม่เนียน
ลิงลิงลิง เขียนเลขให้ลิงเร็วๆยัง
เคยเขียนหรือยังวะ
ยัง
บ่เคย
ยัง
แม่ม่านต้องเขียนสมือแม่
รถทัวร์มาแล้วนะ
โอ้ยอย่าข่มผู้เดียวเด้อ
เอารถทัวร์มาแล้วบอก
คันเห็นรถทั่วอีกแล้วล่างนะ
ให้ตกมาทุกคนให้หนูตกเด้อ
เอาให้ตัวเป็นคนจะตกเพิ่นจะเป็น แขกไม่เหรอวะ
ฉันบอกว่าเจ้าหมุมมาก
ไปดูลิซ่า มารับตา ไปดูลิซ่ากันไปซ่าปะ
รับตาไว้
นี่คนสวยหันมาแล้ว
ชัดเจนนะครับ ขอดูแบบชัดๆหน่อย
ตัวแดงเลยค่ะ ออกแน่
ออกแน่นอนเนาะ
แน่แน่แน่
ตัวเดียวกันจะได้อ่างน้ำมนต์เลย
34 34นะครับ
34ก็ไปตรงกับที่อ่างน้ำมนต์ด้วยนะครับ
ลองหันมาทางนี้ด้วยนะ
นี่นะครับ
คือ2 3 4นะครับ
ลองมาทางนี้หน่อยจ้า
นะครับ รู้สึกว่าพรีเซนเตอร์เรางามนะครับวันนี้
<laughs> เดี๋ยวให้ดูหน้าน้องนิดนึงอ๋อพอดีใส่
โอ้โห
แมทไว้นะครับ
พรีเซนเตอร์นะครับ จ้างมาพิเศษครับ อย่าไปซื้อ5 บาทอีกนะ
ซื้อ5 บาท
ให้ครับหมด
ใช่ไหม
บาทลง
ได้ยังคัก4 6 6 4
เป็นไรโรคจิตอะไรของเขา มั่นใจเลยเนี่ย
34ครับ
วันนี้พรีเซนเตอร์มาไกลครับ เดินทางจากอำเภอโพนทรายครับ
ๆขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาโอ้โหนะครับ ที่เจอน้องครับตกใจครับ นึกว่าเขามาทำอะไรกัน เขาก็ตกใจเราเหมือนกัน เราก็ตกใจเขา อย่างด้านล่างของเขา
นี่ไงค่ะ
คนไหนโอ้ยอันไหนวะนี่
ขาดพระเจ้าดี
ขอไม่ขีด
เอาไว้นี่
ไม่ผมจะมาเอาไปจาน
เมียนไม่ขี่คือไส้เนี่ยไหมเมียนบ่
อะไรนะ
ไม่เนี่ยไหม
ไม่ใครคะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าของเขาเก็บเอง วางไว้นั่นแหละ
ว่างไว้ครับ
ประกาศประกาศ
เอาเซเซเลยท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องของเรานะครับช่องดาว
สวัสดีนะครับ
อยากพักถึง
ตัวเลขก็ ครับผมเดี๋ยวเราจะเขียนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับจอมปลวกนะครับผมลูกคนนะครับกับกุมารจันทร์แดงนะครับผม
เป็นไรโรคจิตอะไรของเขา มั่นใจเลยเนี่ย
34
อืม